ก็เอ๋ย ก็เอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่
ใช่แล้ว
ขอขวด คอควาย พูดดังๆ คอคน
ยัง
คอระฆัง
ต้องขา
งองู
ขาก็
จอจานชอชิง พูดดังๆ ชอช้าง ซอโซ่
ยำจี
ชอกระชือ
อ้วนกลาง
ยอผู้หญิง
ตาตา
ดอชดา
ตำบัง
ตอประตัก
ตาหลัง
หอฐาน
ตา
พนมโท
ภูเขา
ทอผู้เฒ่า
นายง
นอเนน
เฮมอง
ดอเด็ก
เฮมัน
ตอเต่า
ทางทุ่ง
หอถุง
เด็กขน
ทอทหาร
ตอนต้น
ทอธง
นม
นอหนู
ไม่จะจำ
ทอปลา
จะเป็น
ขอพึ่ง
กำลัง
ฝอฝา
ทางตั้ง
ฝอฝาทนทาน พอพาน
ทางตั้ง
ฟอฟัน
อาตั้ง
พอสำเภา
กลางใบ
มอม้า
จิกกับ
ยอยักษ์
ยักษ์เจียใจ
รอเรือ
ดอยาบไป
ลอลิงจ๋อ
ใจเรา
วอแหวน
ใจเรื่องยา
สอสลา
ทั้งบัน
สอสลาเงียบเหงา
โอจีเป็น
สอฤาษี
เหมือนเจ้า
สอเสือ
ต่อเดียว
สอเสือ สอเสืออะไรครับ สอเสือ
ยา
สอเสืออะไรอะลูก
ตาสีหัวจัง
สอเสือ
ยาดังนั่ง
หอหีบ
ใจป้า
ตอจุฬา
จัง
ออ่าง
อายัง จัง
ฮอนกฮูก
จ้าจ้า
โอ้ยเก่งมากตบมือเก่งให้ตัวเองด้วยลูก เหรียญทองด้วย เหรียญทองหน่อยคนเก่งอ่ะ
ตุ๊กตา